วันนี้ครูแอ๊ด ฝึกทำปุ๋ย ชีวภาพอัดเม็ดให้ นักเรียนดู แย่ลงลึกๆเลย
ทำไมไม่
เห็นล้อมันไหมนี่ล้อมันตรงนี้แย่นี้แต่แย่นี้
อย่าลอกขาวๆเหรอ
ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ วันนี้ครูแอ๊ด หัดทำ โอ้เป็นเม็ดดีจังครูแอ๊ดทำเนี่ย เม็ดดีจังเลย บอกยากเลยครูแอ๊ด
เอาแม่ดูแค่ทำหน่อยลูก
นี่ครูแอ๊ดหัดทำ ปุ๋ยชีวภาพอัดเม็ดไปใส่นา ครูแอ๊ดอยากได้ข้าวเยอะ โอ้ไหลจวกๆเลยอ่ะ ได้ข้าวเยอะนะครูแอ๊ด ถ่ายให้เม่นดูด้วย ถ่ายเม่นกันสมเกียรติดูแม่ ตั้งใจทำนา
เนี่ยข้าวจะงาม
ยกโป้ด้วย แม่รู้วิธีแย่นะ
ไม่ได้พักเลยเห็นไหม พาเด็กเดินหนังไกลต้องมาทำปุ๋ยอีก
แม่รู้วิธีแย่แล้วพ่อสอน แย่ข้างๆ
เห็นไหมเนี่ยออกเป็นเม็ดเลยเนี่ย
พ่อสอนนะเนี่ย พ่อสอนแม่ทำนะ แม่อยากได้ข้าวเยอะก็เลยทำปุ๋ยคอกอัดเม็ดไปรองพื้น อัดตัดต่อให้แอดเลยเนี่ย เอาข้าวไปฝากยายได้ข้าวเยอะ ยายชอบกินข้าวมะลิ โอ้เม็ดดีจังครูแอดทำเนี่ย โอ้บรรยากาศอย่างนี้หายากนะ ยอดเก่งนะเนี่ย แวดสวยด้วย ยิ้มสวยด้วยน่ารัก ยิ้มหวานด้วย สอนเก่งด้วย เนี่ยทำนาเยอะเลยต้องหาปุ๋ย ลดต้นทุนรองพื้น สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ พาเพื่อนๆมาดู ครูแอด ทำปุ๋ยชีวภาพอัดเม็ด เพื่อนำปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักมาผสม ส่วนผสมต่างๆอัดเป็นเม็ด ใช้สำหรับรองพื้นหว่านข้าวหรือใส่พืชผัก ทั่วไปได้ ก็หาวัสดุใกล้บ้านนะครับ วันนี้ทำไมครูแอดสวยจัง ฮะ
สวยเพื่อปุ๋ยเลย
กินปุ๋ยเหรอ
กินปุ๋ยถึงสวย
สิริทำอะไรสิริ
ถ้าไม่กินปุ๋ยไม่สวยนะเนี่ย
สิริกินปุ๋ยไหม เฮ้ยเรียนไม่ชัดเลย นี่พาเพื่อนมาดูครูแอด ทำปุ๋ยชีวภาพอัดเม็ดคนเดียว มาจากโรงเรียน
นี้จะได้ข้าว1 ตัน
มาจากโรงเรียนมาทำเลยเนี่ย